<laughs>
พ่อครับ มองอะไรอยู่เหรอ
เอ้าอาเหยาจะไปไหนเหรอ
น่ากลัวว่าพ่อจะเมาแล้วนอนข้างถนนเลยผมมารับนะสิ
เฮ้ยหัวไม่เข้าเรื่องนะ
ดูอะไรอยู่ครับ
<laughs> ก็ดูไฟนี่ไง ตอนที่ติดไฟถนนสายนี้ใหม่ๆปู่แกบอกว่าชุมชนของเราเหมือนในเมืองหลวง <laughs> พ่อถามปู่ว่าในเมืองเป็นยังไง เขาบอกว่าไฟสว่างคนเยอะรถเยอะ <laughs>
เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวผมพยุงนะ
ไม่ต้องไม่ต้อง <laughs> ไม่เป็นไร <laughs>
พ่อคุยอะไรกันกับปู่หยางล่ะครับ
ไม่ได้คุยอะไรมากหรอก ก็พูดถึงเรื่องตอนเด็ก กับเรื่องปู่ของแกนิดหน่อย <laughs> แล้วก็ด่าเต๋อชิงด้วย <laughs> เฮ้ยคนเราพอแก่ตัวก็แบบนี้แหละหัวแข็ง ตอนนี้ยังด่าไหว พออีกสองปีก็ไม่มีแรงแล้ว ถ้าโมโหขึ้นมาก็ได้แต่อ้าปากพะงาบพะงาบ <laughs>
ก่อนปู่ผมจะสิ้นใจ
เฮ้ย
ก็ทำได้แค่อ้าปากพะงาบพะงาบใช่ไหมครับ
อาเหยา แกอย่าไปคิดเรื่องนั้นอีกเลยนะ
ผมไม่ได้คิด แค่พูดเฉยๆ
นี่แก ยังโทษพ่ออยู่เหรอ
เปล่านะพ่อ
แกโทษที่พ่อไม่ได้บอกแก แกแยกกับพ่อตั้งแต่เด็ก เลยไม่สนิทกัน สองปีก่อนแกลำบาก พ่อก็ไม่ได้ช่วยแถมยังมาก่อกวนแกอีก
ทำไมจู่ๆนะพ่อถึงทบทวนเรื่องนี้เพ้อไปเรื่อยเล่าออกฤทธิ์แล้วเหรอครับ
เฮ้ยเปล่าหรอก อาเหยา
ครับพ่อ
หลังจากนี้ พวกแกสองสามีภรรยาก็ตั้งใจทำธุรกิจกันไปนะ ถ้ามีลูกเราจะช่วยแกเลี้ยง
ผมว่าอย่าเลยครับ
ยังโทษพ่ออยู่อีกเหรอ
พ่อพูดเองไม่ใช่เหรอครับเด็กไม่อยู่กับพ่อแม่จะไม่สนิทกัน
มีเหตุผล <laughs> ได้งั้นพวกแกเลี้ยงเอง
โอ้ยเรื่องยังไม่ถึงขั้นไหนเลยครับ
นี่พ่อจะซื้อรถให้แกรถครอบครัวคันใหญ่ๆสวยๆไปเลยดีไหม
เงินน่ะเก็บไว้ให้ไอ้หยวนเธอ ผมว่าไอ้ตัวแสบน่าจะลำบากหน่อยแหละ
<laughs> แกเป็นพี่จะไม่ช่วยหน่อยเหรอ
ผมเป็นพี่ไม่ใช่พ่อต้องช่วยมันด้วยเหรอฮะ แถมพ่อยังพูดไม่ใช่เหรอว่าที่ผมทำน่ะไม่เกิดประโยชน์อนาคตต้องกลายเป็นขอทานน่ะ
เคยพูดด้วยเหรอ
ก็ตอนนั้นไงตอนที่ผมรีโนเวทบ้านพักอะ
พ่อไม่ได้พูดนะ
อะตอนนี้ไม่ยอมรับแล้วสินะ
เฮ้ยไม่มีทางพูดแบบนั้นหรอก
ครับครับ พรุ่งนี้พ่อสั่งมาหวังว่าจะจำได้นะ
สั่งมาอะไรไม่ได้ดื่มสักหน่อยนะแกเขาไม่ให้ดื่ม
จริงเหรอไม่ดื่มเหรอ
โอ้ยางน่ะหมดสภาพจนต้องนอนแผ่กับพื้น <laughs> พ่อไม่ได้ดื่ม
ไม่ได้ดื่มแน่นะพ่อเดินตรงๆให้ดูหน่อยสิ
ก็เดินตรงนี้ จะบอกให้นะพ่อเดินมาจากทางนั้นไม่เซเลยสักนิด
ใช่เหรอ มาผมพยุงดีกว่านะ
เฮ้ย แล้วในอนาคตพวกแกอยากมีลูกกี่คนเหรอ
听落叶掉进寂静的森林，看夕阳之下远山的风景。
หงโต้ ยื่นมือมา
อืม อืมฉันไม่ทาเล็บ
无言的水滴
ไม่ได้ทาเล็บ
悄悄地阴雨潜入了眼睛，世界像一座安静的岛屿。
ยื่นมา พอดีเลย
ฉันมีกำไลตั้งสามเส้นแล้วเธอเลิกถักสักทีไม่มีที่จะใส่แล้วเนี่ย
鱼肚白升起，悄然无声息。
แต่ละเส้นไม่เหมือนกันเสริมดวงคนละอย่าง หินออบซิเดียนเสริมดวงเลี่ยงเคราะห์
等海鸟轻轻声唤起涟漪，
คริสตัลใสทำให้จิตใจบริสุทธิ์คริสตัลชมพูเสริมดวงด้านความรัก
等一缕阳光
ขาดแค่อันนี้แล้ว
透过这湖面照进我心里，
อันนี้คืออะไร
อำนาจ
等有风的时候
โสด แต่งงานแล้ว
把帆扬起。
ยังไม่แต่งงานและหาคู่
ฉะนั้นซิงจะสอบอยู่แล้วเธอลองดูซิว่าคริสตัลอันไหนจะช่วยให้เธอสอบผ่านบ้างรีบถักให้ตัวเองซะเถอะ
云朵的倒影，月色的雀影，满天的繁星，
เธอน่ะไม่รู้อะไรการมีแฟนมีความสุขจะตาย
遗失的脚步也慢慢被抚平。
เหมือนมีผีเสื้อเป็นร้อยกระพือปีกบินว่อนอยู่ในใจแม้แต่รอยยิ้มก็ไม่เหมือนเดิม
四季的光阴，
ยังจะเรียนอยู่ไหม
我看见划破长夜的
ถ้าไม่เรียนก็ไปหาแฟนเลยไป
เรียนส
流星，
ิ
风吹起的时候，
มีแฟนน่ะมีความสุขนะ
อืม
万里无
แค่สอบตกก็ต้องร้องไห้เสียใจอยู่ดี
เอ๊ะ
去有风的地方，
อย่าถอดสิ ฉันถักนานมากเลยนะ
遇见你。
ฉันลืมตัดเชือกให้เธอ
คุณโทรมาไม่ได้เหรอ
Sometimes I need a beautiful smile.
ผมให้คุณนะ
All the seasons go by.
เดี๋ยวผมต้องไปโรงมัดย้อม
如少年时热爱。
คุณไปไซต์งานเองได้มั้ย
ได้สิ ฉันพาต้าแม่ไปเดินเล่นด้วย
I fall in love.
อย่าลืมกินมื้อเช้าด้วยล่ะ
รู้แล้ว
Pray，或许
ไปแล้วนะ
也能是语言碎。
อ้าวไปเลยไปเลย โอ้ เก่งมากมานี่เลย เก่งจริงๆเลยน่ารักมากๆแถมฉลาด